ด้วยรักและหวังดี จึงนำสิ่งดีมาให้ เพราะรักและห่วงใย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงแบ่งปันประสบการณ์จากผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ค่ะ วันนี้อยู่กับคุณป้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นอยากจะให้แนะนำตัวก่อนค่ะ
ชื่อวัชรีน
ชื่อ คุณป้าวัชรินทร์ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ค่ะ 70แล้วค่ะ
70แล้วนะคะ ยังสวยอยู่เลยนะคะ 70แล้ว
<laughs>
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะเขาเรียกอะไรคะที่นี่
ก็หมู่บ้านแสงตะวันค่ะ
หมู่บ้านแสงตะวันนะคะอำเภอ
อำเภอเมืองธัญบุรี
เมืองธัญบุรีนะคะ
บึงสนั่นรัก
บึงสนั่นรักนะคะ คุณป้าวัชรินทร์ขาก่อนทาน GRV กับทาน Detox นะคะ
ค่ะ
มีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างคะ
อ๋อป้าเป็นความดันสูง
ค่ะ
เป็นริดสีดวง
ค่ะ
แล้วก็ อะไรอีกอะลืมไปแล้ว
ตาต้อไหมคะเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังค่ะ
<laughs> ต้อเนื้อระบบขับถ่ายไม่ดี
ต้อเนื้อ ค่ะ
ท้องผูกประจำเข้าห้องน้ำทีก็เป็นชั่วโมง
กว่าจะถ่ายได้
จ้ะแล้วก็จะเป็นเลือดพุ่งปี๊ดเลยอ่ะ
นะคะ อู้ออกมานะคะ ตอนถ่าย
จ้ะ
เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มทีละโรค
ค่ะ
ความดันเนี่ยที่สูงประมาณเท่าไหร่คะ
185
185
ค่ะ
เป็นมานานแค่ไหนคะ
โอ้โห10 กว่าปีแล้วค่ะ
10 กว่าปีเลยนะคะแล้วริดสีดวงเนี่ยเป็นมานานแค่ไหนคะ
ค่ะ ก็พอๆกันเลย
10 กว่าปีเช่นกัน
10 กว่าปีเหมือนกัน
ตาต้อละคะต้อเนื้อ
ตาต้อก็ สัก7-8 ปีได้
ตาต้อประมาณ 7-8 ปีนะคะ
จ้ะ
แล้วนอนไม่หลับละคะ
นอนไม่หลับนี่ก็มาเป็น สัก 4-5 ปีได้แล้วค่ะ
4-5 ปีได้นะคะ
จ้ะ
แล้วหลังจากได้ทาน GRV กับตัว Detox ดีมี่เนี่ยค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ดีขึ้นค่ะแบบว่า
ดีขึ้น
ขับถ่ายป้าก็ปกติ
ขับถ่ายปกติ
ริดสีดวงก็ไม่ปวดแล้ว
ริดสีดวงไม่ปวดแล้ว
แล้วต้อเนื้อมันก็แบบ เหลือนิดเดียวเอง
เหลือนิดเดียว
น้องสอนเห็นไหมเหลือนิดเดียว
แทบไม่เห็นเลยค่ะ
จ้ะเหลือนิดเดียว
จากปกติเยอะมากเลยเหรอคะ
เยอะมากคือดูโทรทัศน์นี่จะดูไม่เห็นเลยอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
มันเป็นภาพซ้อน
ค่ะ
แล้วก็กล่องแรกป้าทานไปก็อ้าวพอนั่นออกมาอ้าวทำไมโทรทัศน์มันชัด
อ๋อ
กล่องแรกเองค่ะ
แปลว่าตาต้อเนื้อเนี่ยเริ่มมองเห็นชัดตั้งแต่กล่องแรกที่ทาน
กล่องแรกเลยค่ะ
20 เม็ดนะคะ
ค่ะ
เริ่มดีขึ้น
ยังไม่หมด 20 เม็ดเลยนะคะ
ยังไม่หมดเลย
ยังไม่หมด
แปลว่าสิ่งแรกที่ได้ก็คือเรื่องตาต้อเนื้อ
ค่ะ
นะคะ สิ่งแรกเลย
ค่ะ
ริดสีดวงเริ่มดีขึ้นกล่องที่เท่าไหร่คะ
กล่องที่2ที่3ค่ะ
กล่องที่2ที่3
ขับถ่ายก็ตามมาอย่างนั้นนะ
ขับถ่ายก็2 3แต่สิ่งแรกคือตาต้อเนื้อได้สิ่งแรกเลย
ตาต้อเนื้อได้สิ่งแรกเลยดีใจมาก <laughs> จ้า
โอ้ ไม่ถึงกล่องได้เรื่องนั้นแล้ว แล้วที่นอนไม่หลับได้กล่องที่เท่าไหร่คะ
ก็ประมาณกล่องที่5ที่6นี่ก็ดีขึ้น
ดีขึ้น
จ้ะ
รวมทั้งหมดตอนนี้ทานมาแล้วกี่กล่องคะ
11กล่องค่ะ
11 กล่องแล้วนะคะรวมระยะเวลาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ทานมาแล้วกี่เดือนคะ
ปลายธันวา4 เดือนพอดีค่ะ
4 เดือนนะคะประมาณ 11 กล่องนะคะสิ่งที่คุณป้าวัชรินทร์ได้ก็คือตาต้อเนื้อนะคะสิ่งแรกเลยริดสีดวงทวารนะคะ
4 เดือนพอดี ค่ะ
นอนไม่หลับ
จ้ะระบบขับถ่าย
ความดัน ระบบขับถ่ายความดันสูงนะคะดีขึ้น
ความดันคุณหมอบอกดีขึ้นแล้วค่ะ
จาก185ตอนนี้เหลือเท่าไหร่คะ
185 เหลือ143 140
ลงมาจาก185เหลือแค่140นะคะลงไปเยอะเลยคุณป้าวัชรินทร์มั่นใจไหมคะว่าที่ดีขึ้นเป็นเพราะผลิตภัณฑ์
ค่ะ
GRV กล่องนี้
มั่นใจค่ะ
มั่นใจเพราะไม่ทานตัวอื่น
จ้ะ ไม่มีเลยค่ะ
แล้วยาคุณหมอทานด้วยไหมคะ
อ๋อยาคุณหมอก็มียาความดันที่เราต้องทาน
ทานคู่นะคะทานคู่
ค่ะ
ดีใจนะคะดีใจมากเลยนะคะต้องสอนอยากจะให้คุณป้าวัชรินทร์ฝาก
ค่ะดีใจ
GRV นะคะกับตัว ดีท็อกนะคะให้กับเพื่อนๆพี่น้องทางบ้านที่กำลังฟังเราสองคนอยู่ในขณะนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พูดได้เลยค่ะ
ก็คือถ้าทานได้ก็ทานเถอะค่ะไม่ต้องไปเสียดายเงินหรอก ของนอกกายเราหาเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าเรายังมีปัญญานะ
ใช่ค่ะ
ทานไปประสุขภาพตัวเราเอง
ใช่ค่ะ
เพราะป้าอยู่คนเดียวป้าก็ต้องดูแลตัว
ค่ะ
ลูกไม่อยู่ด้วย
ค่ะนะคะ
ก็ทานไปเรื่อยๆจนกว่าป้าจะไม่มีเงินซื้อ จนกว่าป้าจะไม่มีเงินซื้อ
<laughs> นะคะ ค่ะสุดยอดมากเลยนะคะนี่แหละค่ะเป็นความรู้สึกจากใจนะคะของคุณป้าวัชรินทร์นะคะ
นะ
ก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังเสมอค่ะวันนี้เราสองคนต้องลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ด้วยรักและหวังดี จึงนำสิ่งดีมาให้